สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยจับเข่าคุยกับบ้านเทาฮอ7เนี่ยเน้นนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย เทาฮอ7เนี่ยจะมีพลุแค่2อันนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้วิธีผ่าพลุทิ้งไปเนี่ยมันจะเหลือพลุแค่อันเดียว มันจะจัดการง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้พอมีพลุเพิ่มขึ้นเป็น3อันเนี่ยมันจะจัดการยากขึ้นเยอะเลยเหมือนกันนะ ดังนั้นการที่เราจะแบบมาใช้เป็นแค่ยาแผ่นดินไหว ขอโทษค่ะ ยาฟ้าผ่านะ ผ่าพลุทิ้งไปอันนึงเหมือนเดิมเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วนะคะ เราอันดับแรกเราต้องมาคุยกันก่อนว่าบ้านแบบไหนที่เราจะใช้ยาฟ้าผ่าได้นะ จะใช้ยาฟ้าผ่าได้เหมือนเดิมเนี่ยพลุมันควรจะอยู่ห่างๆกันนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปเจอเมืองที่เขาเอาพลุไว้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ มันห่างกันแบบนี้มันอาจจะใช้ยาฟ้าผ่าได้ ก็คือสมมุติว่าเราอาจจะผ่าพลุไปอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ลงมังกรเนี่ยเป็นรูปตัว V เข้ามาอย่างนี้นะคะ <coughs> นะ ถ้าเกิดว่าเขาวางพลุไกลๆแบบนี้เราอาจจะยังใช้ฟ้าผ่าได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพลุ มันไม่ได้อยู่ ห่างๆกันนะคะ แต่ว่าอยู่แบบติดๆกันแบบนี้นะคะ แบบตามภาพนี้นะคะ มันอยู่ติดๆกันแบบนี้ แล้วยิ่งถ้าเกิดเราไปเจอคนที่เขาเอา ป้อม ธนูนะ มาไว้ติดๆกันรอบๆพลุอย่างนี้ด้วยนะคะ หรือว่าเอาไว้ในตำแหน่งประเภทนี้นะคะ มันจะยากมากนะ ยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยอย่างอันนี้พัดลมหันไปทางนี้นะคะ เวลาที่เราจะลงมังกรนะเราต้องพยายามลงหลังพัดลมใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะคะ นะ หรือว่า เราอาจจะเข้าจากฝั่ง ลูกศรสีชมพูนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องมาดูต่อก็คือว่า ป้อมธนู อยู่ยังไงนะคะ ถ้าเกิดป้อมธนูอยู่ใกล้ๆ สมมติว่าอยู่แถบๆนี้นะ มังกรเข้าถึงปุ๊บสามารถทำลายป้อมธนูได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะคะ ก็อาจจะใช้ ยาสูตรฟ้าผ่าก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า ป้อมธนูมาอยู่ไกลๆแบบนี้ นะคะ การที่เราลงมังกรจากฝั่งสีขาวหรือฝั่งลูกศรสีชมพูเนี่ยกว่าจะไปถึงป้อมธนูมันค่อนข้างไกลนะคะ ประเภทแบบนี้เราไม่ควรจะใช้เป็น ยาฟ้าผ่านะคะ โอเค แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าน้องเขาใช้วิธีแบบไหนนะคะ เขาใช้เป็นยา ทอง2ขวด แล้วก็ม่วง1ขวดนะคะ ซึ่งในส่วนของยาเบสิกนะ ที่จันพูดบ่อยๆก็คือจะเป็นม่วง2ขวดนะคะ แล้วก็ทอง1ขวดนะ ถามว่าทำไมจันถึงแนะนำให้ใช้แบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่มังกรเรา มังกรเป็นสีอะไรดี สีเขียวนะคะ สมมุติว่าเราลงมังกรด้านนี้นะคะ ช่วงที่มังกรเรามาถึงแถวแถวรั้วแถวเนี้ยจะเริ่มโดนยิงแล้วนะคะ โดนตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะ <laughs> นะคะ ช่วงเนี้ย เราจะต้องลงยา เรสเปลสีม่วงนะ เพิ่มให้1ขวดนะคะ เพราะว่ามังกรที่เฝ้าแคลนอยู่ก็จะบินออกมาด้วยเหมือนกันนะ เขาก็จะมาสู้กันตรงนี้แหละนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ควรจะปล่อยบอลลูนนะคะ นะ เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะดันให้ไปช่วย แต่ว่าจุดตรงนี้ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือว่า บอลลูนธรรมชาติของบอลลูนนะ วิ่งเข้าหาอาวุธนะคะ ถ้าเราปล่อยตรงนี้ตรงลูกศรสีขาวเนี่ย บอลลูนอาจจะวิ่งมานี่ก็ได้นะคะ นะ แล้วก็อาจจะเฉออกไปอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เข้ากลางเมืองนะคะ ดังนั้นในส่วนของบอลลูน เราควรจะลง ให้ตรงกับอาวุธ ที่จะสามารถดึงมังกรเราให้ เข้ากลางเมืองได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะเลือกปล่อยตรงนี้นะคะ เมื่อบอลลูนมาตรงนี้นะคะ ปล่อยตรงนี้มันจะมาตรงนี้แหละ เพราะว่ามันใกล้สุดนะคะ แล้วเขาก็จะวิ่งไปพัดลมต่อนะ แล้วก็อันที่ต่อมาที่เขาจะไปก็คือจะไป ป้อมพลุอันนี้นะคะ แล้วก็จะไปอันนี้ แล้วก็ต่อไปอย่างนี้ อันนี้จะเป็นลูปการวิ่งของบอลลูนนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้น้องเขาไม่ได้ใช้บอลลูนนะคะ ใช้เป็นมังกรเอานะคะ ถ้าสมมุติ เราใช้บอลลูน จันว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าที่จะใช้บอลลูนนะ สมมุติว่าเราปล่อยบอลลูนเสร็จปุ๊บนะคะ ลงยา Rage Spell สีม่วงลงไปขวดแรกก่อน พอบอลลูนวิ่งเข้ามาถึงแถวๆนี้นะคะ แถวๆถึงพลุอันแรกอันเนี้ยก็ลงยา Healing Spell เพื่อช่วยให้เลือดกับบอลลูนนะคะ เพราะว่าบอลลูนเนี่ยเลือดน้อย แล้วก็ พอเขาบินมาถึงแถวๆเนี้ยจะต้องโดนป้อมพ่อมดเนี่ย ปล่อยพลังใส่นะคะ ป้อมพ่อมดเนี่ยก็อันตรายกับบอลลูนมากนะ เพราะว่าปล่อยทีนึงเนี่ยบอลลูนเนี่ยอาจจะหล่นไปทั้งกลุ่มเลยนะคะ พอเราให้ยา Healing Spell เสร็จแล้วนะ รักษาชีวิตบอลลูนไว้ เราก็ต้องลงยาม่วงอีกขวดนึงนะคะ อุ๊ปส์ เอียงไปนิดนึง ลงกลางๆนี่แหละนะคะ เพื่อที่จะดัน เดี๋ยวนะ ให้มันเยื้องลงมาตรงแถวๆนี้นิดหนึ่งนะคะ ให้มัน ดันให้บอลลูนเนี่ยทำลายแถวๆนี้เร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ มังกรที่เข้ามาถึงกลางๆเมืองแล้วจะได้รับอานิสงส์ด้วยนะคะ จะได้ เร่ง ให้มังกรเนี่ย พุ่งมาทำลายป้อมธนูตรงนี้ด้วยได้นะคะ โอเค แต่ว่าในเคสนี้ที่เราจะมาดูกันเนี่ยน้องเขา ไม่ได้ใช้ บอลลูนนะคะ แต่ว่าใช้เป็นมังกรแทนนะคะ เมื่อน้องเขาใช้เป็นมังกรแทนเขาไม่ได้ใช้ยา Rage Spell 2 ขวดนะ ไม่ได้ใช้ยาม่วง 2 ขวด แต่ว่าเลือกใช้เป็น Healing Spell 2 ขวดแทนนะคะ เพราะว่า ยา Healing Spell เนี่ย มันจะช่วยให้เลือด ไม่ถึงกับให้เลือดนะคะ คือช่วยโฮเลือด รักษาระดับเลือดนะคะ ของมังกรเอาไว้ไม่ให้เลือดเนี่ยลดลงไปมากกว่านี้นะคะ คือต้องเข้าใจอย่างนี้นิดนึงว่าตัวยา Healing Spell เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่ให้หมูหรือยักษ์ มันจะสามารถที่จะดีดเลือดจากเหลือน้อยๆเนี่ย ให้เด้งขึ้นมาเยอะๆได้นะ แต่ว่าถ้ากรณีที่เราใช้กับมังกรหรือว่าโกเลมอะไรเงี้ย คือเลือดมันไม่ขึ้นนะคะ จะได้แค่รักษาเลือดไม่ให้ลดลงเท่านั้น ดังนั้นเราอย่ารอให้มังกรเหลือเลือดน้อยนะคะ ถ้าใช้ยาสีทองให้มังกรนะ ต้องรีบลงตั้งแต่มังกรยังเหลือเลือดแค่ครึ่งเดียวเลยนะคะ คราวนี้ตรงจุดที่ลงมังกรสังเกตว่าเขาจะลงด้านข้างก่อน2ตัวนะ ตัดบ้านช่างลงมุมนะคะ แล้วก็ลงตรงกลางมา3ตัวนะคะ แล้วก็รอจนกระทั่งสิ่งก่อสร้างชั้นแรกโดนทำลายแล้วนะคะ พอพลุเริ่มยิงเขาถึงจะลงมังกรเนี่ยด้านข้างมานะคะ แล้วก็สังเกตว่าพอมังกรเฝ้าแคลนออกมาสู้กับมังกรเราปุ๊บ เขาก็จะลงยา Rage Spell เพิ่มไปเลย1ขวดนะ แล้วก็ ลง Healing Spell สีทองเนี่ยช่วยรักษาเลือดของมังกรเราเอาไว้ให้ด้วยนะคะ จริงๆยาขวดที่3นะคะ ก็อาจจะรอให้ยาขวดสีทองขวดแรกจางลงกว่านี้อีกนิดนึงแล้วค่อยลงยาขวดที่3นะคะ เพราะว่าลงซ้อนไป2ขวดมันก็ไม่ได้ช่วยให้เลือดเพิ่มขึ้นเร็วนะคะ มันช่วยแค่โฮเลือดไว้รักษา ระดับเลือดเอาไว้ไม่ให้ลดต่ำกว่านั้นเท่านั้นเองนะคะ คิงก็เป็นส่วนสำคัญนะในการที่เราจะเลือกใช้คู่กับมังกรนะคะ อย่าปล่อยคิงตั้งแต่แรกนะคะ สังเกตว่าเขารอจนกระทั่งมังกรเนี่ยมาจนถึงแถวด้านหลังแล้วนะคะ มาถึงแถวแถบด้านหลังตรงนี้แล้วนะ เขาถึงจะปล่อยคิงจากด้านข้างมา เพื่อที่จะให้คิงเนี่ยเดินมาช่วยตัดอาวุธฝั่งที่ มังกรยังไปไม่ถึงนะคะ แล้วก็ แต่ว่าตัวคิงของเขาเพิ่งแค่เลเวล1นะ ก็ เลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะ ยังไม่เหมาะมากสำหรับการที่จะมาเป็นตัวแท้งนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเลือกใช้ในการ ตัดอาวุธแทนนะคะ คราวนี้เรามาดูบ้านหลังนี้นิดหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะ ถ้าเกิดว่า คือมันมี พลุนะคะที่อยู่ด้านนอกรั้วอันหนึ่งนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขายังจัดบ้านไม่เสร็จนะ <laughs> คือถ้าเกิดบ้านลักษณะแบบนี้นะถ้าเกิดเขาจัดบ้านเสร็จแล้วนะจันว่าเขาน่าจะเอาพลุมาไว้แถวๆนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพลุอันนี้นะคะ แล้วก็เขาย้ายพลุไปไว้ตรงวงกลมสีม่วงนี้แทนนะ เราสามารถที่จะลง ใช้ยาฟ้าผ่าได้นะคะนะ ผ่าพลุทิ้งไปนะ แล้วก็ลงมังกรเป็นรูปตัว V แบบนี้นะคะ การลงมังกรเป็นรูปตัว V นะ เราจะลงตรงกลางเนี่ย1ตัวก่อนนะคะ แล้วก็ลงด้านข้าง ตัวที่2น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัดด้านข้างก่อนนะ ตัวที่3น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่4 5 6 7เนี่ย เรามาลงทีหลังนะคะ รอตัวที่1 2 3ทำลายเสร็จก่อน ค่อยลง4 5 6 7นะ แล้วก็ค่อยๆซ้อนตัวที่8นะ ตัวที่9มาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตัวที่10ก็ตรงกลาง นะคะ ก็สามารถที่จะลงแบบนี้ได้นะคะ เพราะว่ามังกรก็จะพุ่งเข้ามารวมกัน ตรงกลางแบบนี้นะ ก็จะถึงพลุได้เร็วนะคะ แต่ว่ากรณีนี้นะคะ น้องเขา เลือกใช้เป็นยา เรสเปลนะคะ2ขวด เป็นยาสีม่วง2ขวดนะคะ การลงยาถ้าเกิดว่าลงทหาร ถ้าเกิดใช้ยาแบบนี้นะ เราอาจจะลงเป็นแบบม่วงนะคะ ม่วงตรงนี้แล้วก็ทองตรงนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่าเอาบอลลูนมานะ ก็อาจจะปล่อยบอลลูนแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเอายา healing spell เนี่ยให้บอลลูนนะคะ แต่บังเอิญว่าเมืองนี้เนี่ยเขาเอาพลุมาไว้ด้านนอกรั้วเนาะ น้องเขาก็วางแผนดีมากเลย คือแบบโอเค เอามาวางไว้ให้อย่างนี้แล้วก็ใช้คิงตีซะเลยนะคะ ง่ายดีเนาะ แล้วก็ลงมังกรเป็นรูปตัว V นะคะ โดยที่จะเน้นลงฝั่งตรงนี้นะคะ ให้มากนิดนึงนะคะ ตรงนี้สมมติว่าตรงนี้อาจจะลงสัก 2-3 ตัวนะคะ นะ แล้วก็มาเน้นลงฝั่งด้านขวาเนี่ยนะคะ เยอะนิดนึงนะคะ นะ ฝั่งด้านนี้ลงเยอะกว่า นะคะ แล้วก็มาดูกันต่อนะคะว่า เวลาไปตีจริงเขา ลงมังกรยังไงบ้างนะคะ พอดีเมื่อกี้จันเบรกไปคุยงานมานะคะ <laughs> ไม่แน่ใจว่า พูดอะไรทิ้งไว้บ้างนะคะ พอดทิ้งเอาไว้ อันดับแรกนะคะ ก็ลงมังกรตรงกลางก่อนนะคะ ตรงกลางด้านล่างนะ แล้วก็ทยอยปล่อยมังกร เป็นลักษณะคล้ายๆรูปตัว L นะคะ ไม่ได้เป็นรูปตัว V นะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาจะเน้นลงฝั่งด้านขวาล่างให้เยอะกว่านะคะ เนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นฝั่งด้านหลังพัดลมนะคะ เขาพยายามที่จะตัดพัดลมให้ได้ก่อนนะ เห็นไหมคะว่าเขาเอาคิงนะคะมาเป็นตัวที่ช่วยตัด พลุด้านนอกไปนะคะ แล้วก็ยังใจแข็งนะคะ ยังไม่ลงน้ำยาเลยนะคะ จริงๆจุดเนี้ย ลงยาม่วงไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เร่งให้มังกรเข้าไปถึงพลุเร็วๆนะ อันนี้เหมือนกับเขาชะลอในการลงยาม่วงนิดนึงนะคะ ก็จริงๆลงยาม่วงเนี่ย เร็วกว่านี้อีกนิดนึงจะดีกว่านี้นะคะ แล้วก็ลงยา healing spell นะคะ ต่อจากคือ ตามสเต็ปเลยอะม่วงทองม่วงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วยาสีม่วงขวดสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงก็ได้นะคะ เพราะว่าอาวุธหนักๆเนี่ยหมดแล้วนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ยาแค่2ขวด แต่ถ้าเป็นม่วงกับสีทองนะคะ อย่างละขวดเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยใช้สูตรยา ม่วงกับยาทองเลยนะคะ ใช้แต่ยาฟ้าผ่ามาตลอดเนี่ยอาจจะต้องลองฝึกใช้แล้วนะตอนนี้ เนี่ยบ้านแบบนี้นะคะพลุกองรวมๆติดกันเยอะๆแบบเนี้ยเขาก็ถ้าใช้ฟ้าผ่าเนี่ย ก็อาจจะได้นะ เพราะว่าบังเอิญว่าพลุ2อันที่เขาเอามาวางไว้ตรงมุมด้านล่างเนี่ย มันอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้รั้วแล้วก็ พลุยังอ่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพลุที่แข็งกว่านี้ก็ ใช้ยาเป็น ม่วงทองม่วงแบบเนี้ยดีกว่านะคะ เขาก็รอจนกระทั่งมังกรเฝ้าแคลนนะคะ ออกมานะ เขาถึงจะลง ยาเรสเปลนะคะ อันนี้ก็คือ เหมือนกับตอนแรกน้องเขาคงจะชั่งใจนะคะ ว่าเอ๊ะ เนื่องจากเห็นว่าพลุยังอ่อนนะคะ พลุ ยังเวลน้อยมากนะคะ เขาก็เลย ตอนแรกอาจจะคิดว่า เดี๋ยวค่อยเอามังกรมาตลบหลังด้านบนเอาละกันนะคะ อันนี้บังเอิญว่าน้องเขาซูมจอเข้ามาใกล้ คงจะใกล้เมืองมากนะคะ ทำให้มองไม่เห็นอ่างทองที่อยู่ตรงมุมด้านล่างนะคะ จริงๆถ้าเก็บเอาไว้ก่อนตั้งแต่แรกก็จะดีนะ มันจะได้ไม่ต้องมาลุ้นตอนท้ายเกมนะคะ ว่ามังกรจะบินมาถึงหรือเปล่านะคะ คือดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะใช้มังกรนะ จันก็แนะนำว่า ให้สังเกตดูฝั่งด้านที่เราต้องการจะลงมังกรก่อนนะคะ แล้วก็ ดูว่ามีบ้านช่างหรือว่าสิ่งก่อสร้างอะไรที่อยู่ตามมุมหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่มองทั้ง4มุมเมืองนะ <laughs> คือมองเฉพาะมุมที่เราจะลงมังกรนะคะ แล้วก็เอามังกรเนี่ยไปเก็บตรงมุมก่อนนะคะ ก็จะดีกว่านะ มาถึงบ้านนี้นะคะ บ้านนี้จริงๆจะใช้เป็นยาม่วง2ทอง1ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพลุค่อนข้างที่จะกองรวมติดๆกันตรงกลางนะคะ แต่ว่าน้องเขาเลือกใช้เป็นยาฟ้าผ่าเนี่ย เนื่องจากว่า มังกรของน้องเขายังเลเวลน้อยนะคะ เพียงแค่เลเวล1นะ ถ้าเกิดว่าเหลือพลุทั้ง3อันเนี่ย มังกรของเขาอาจจะทน รับ damage ของพลุไม่ไหวนะคะ ดังนั้นเขาก็เลย ใช้เป็นฟ้าผ่านะ ผ่าพลุอันที่แข็งแล้วก็ไกลทิ้งไปนะคะ แล้วเขาก็พูดถึงว่าวางแผนดีนะ ตรงฝั่งที่มันใกล้ปราสาทแคลนเนี่ย มังกรเราต้องสู้กับปราสาทมังกรเฝ้าแคลนนะ เขาก็ลงมังกรเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนอีกด้านซ้ายที่มีพลุ ตั้งห่างออกไป เขาเอามังกรลงน้อยนะคะ ลงไปแค่ 1-2 ตัวเอง แล้วก็ลงบอลลูนฝั่งนั้นนะ เพื่อที่จะดันให้บอลลูนเนี่ยเข้าไปทำลายพลุให้นะคะ คือคนจะใช้มังกรต้องเข้าใจธรรมชาติของมังกรนะคะ ว่ามังกรเนี่ยเขาไม่ได้เลือกที่จะบินเข้าไปเผาอาวุธนะ แต่ว่าเขาเผาทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ จะแตกต่างจากบอลลูน คือบอลลูนเนี่ยจะวิ่งเข้าหา อาวุธเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอเมืองที่อาวุธอยู่กองติดๆกันเยอะๆเนี่ย เราเอาตัวช่วยไปเป็นบอลลูนดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเจอเมืองกว้างๆอาวุธอยู่ห่างๆกัน อย่างนั้นขอมังกรใส่แคนไปช่วยได้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันที่บ้านทาวน์ฮอลล์6บ้างนะคะ ซึ่งบ้านแบบนี้นะ ถ้าใช้บอลลูนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เรียงหน้ากระดานจากฝั่งด้านหลังพัดลมนะคะ ตรงห้องแลบไปได้นะคะ แต่ว่าเขาเลือกใช้เป็น สายบกนะคะ จันอยากจะให้ดูก็คือวิธีคิดของเขาในการบุกนะคะ เขาแบ่งเป็นส่วนๆนะ ไม่ได้แบบ บุกเข้าไปจากฝั่งเดียวนะคะ เมื่อล่อมังกรเฝ้าแคลนออกมาแล้ว เขาก็ ใช้ธนูล้อมยิงมังกรนะคะ แล้วก็ถ้าเห็น <laughs> พอดีจันไม่ได้ซูมให้ดูนะ ถ้าเห็นจะเห็นว่าเขาเอาธนูเนี่ยไปยิงบ้านช่างตามมุมเนี่ย เอาทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ เพื่อที่ว่าตอนช่วงท้ายเกมมันจะได้ไม่ต้องมาคอยลุ้นเวลานะคะ เนื่องจากบางทีบ้านช่างที่มันอยู่ตามมุมห่างๆเนี่ย ถ้ารอท้ายเกมอะมาค่อยมาเก็บบางทีอาจจะไม่ทันเวลาได้นะ สังเกตว่าเขาจะลงยักษ์ลงไปนะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ลงยา healing spell ก่อนที่จะปล่อยระเบิดนะคะ คือระเบิดเนี่ยอย่าไปปล่อย ตั้งแต่ต้นนะ แล้วเพราะว่าน้องเขาไม่ได้สร้างระเบิดไปเยอะเกินไปนะ เพราะว่า ถ้าเยอะเกินไปมันก็จะไปบดบังการสร้างทหารส่วนอื่นนะคะ แล้วก็สังเกตว่ายักษ์เขาเข้าฝั่งหนึ่งนะเยอะเลย แล้วก็ฝั่งด้านล่างเนี่ย เขาเอายักษ์ลงแค่นิดหน่อยแค่มาเป็นตัวแท้งให้พ่อมดนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายเขาเลือกที่จะปล่อยหมูนะ อันนี้เป็นการวางแผนที่ดีนะคะ คือถ้าเขามองแล้วล่ะว่าฝั่งด้านขวามือเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่หลังพลุนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยหมูฝั่งนั้นหมูอาจจะมาตายตรงแถวๆพลุก็ได้นะคะ ดังนั้นเขาก็เลยเอายักษ์ซึ่งทนกว่าเนี่ยเข้าฝั่งขวานะคะ หมูซึ่งเลือดน้อยกว่าเข้าฝั่งซ้าย เพราะว่ามองดูแล้วฝั่งซ้ายไม่มีจุดวางระเบิดได้เนาะ ก็คือเป็นการตีแบบลักษณะเป็นแยกส่วนนะคะ คิดว่า ส่วนไหนจะ ทำลายด้วยอะไรนะคะ การตีแบบแยกส่วนแบบนี้คนไปตีต้องสมาธิดีนิดนึงนะคะ ซึ่งรั้วเป็นรั้วสีชมพูแล้วด้วยนะ ค่อนข้างที่จะแบบยากสำหรับสายบกเหมือนกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันที่บ้านหลังนี้เลือกใช้เป็นบอลลูนนะคะ การที่ใช้บอลลูนแน่นอนว่าจันเคยบอกว่าเอา อย่าเอาธนูไปต่ำกว่า30ตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราไปเจอมังกรเวล5เฝ้าแคลนหรือว่ายิ่งเจอขวานเนี่ยยิ่งฆ่ายากนะคะ สังเกตว่าเขาจะล่อขวานไปฝั่งนึงนะ แล้วก็ ขวานมันจะวิ่งเร็วกว่าพ่อมดนะคะ ช่วงที่ขวานวิ่งนำไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาทหารส่วนหนึ่งมา ตุ๋ยพ่อมดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าขวานกับพ่อมดยังมีชีวิตอยู่พร้อมกันเนี่ยมันฆ่าลำบากนะคะ ก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะปล่อยมังกรขอโทษค่ะ ปล่อยบอลลูนนะ เป็น2กลุ่มนะคะ ไม่ได้ปล่อยลักษณะเป็นแพนะ ปล่อยเป็น2กลุ่มนะ เล็งให้ตรงกับพลุที่มีทั้ง2อันนะคะ แล้วก็พยายามครอบยา Healing Spell เนี่ย ให้มันเยื้องค่อมมาถึงจังหวะที่บอลลูนจะลอยมาถึงป้อมพ่อมดได้ด้วยนะ เพราะว่าป้อมพ่อมดมันมีพลังทำลายแบบเป็นวงกว้างนะคะ คือถ้าเป่าใส่บอลลูนเราเนี่ยลอยไป10ลูกก็หาย10ลูกเลยนะคะ ค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ <laughs> หลายๆคนคงจะหลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าจันอยากพูดละเอียดนิดนึงสำหรับบ้าน7นะคะ เพราะว่าเป็นการปรับพื้นฐานเลยนะคะ ต้องปรับตัวกันนิดนึง แล้วก็ พอขึ้นบ้าน8ไปเนี่ยก็จะได้ใช้งานมังกรได้สะดวกมากขึ้นด้วยนะคะ ก็โอเคจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ น่าจะลงเป็นพรุ่งนี้เป็นของสาขา2นะคะ ก็จะเป็นบ้านดำของสาขา2ก่อนนะคะ มีเทคนิคการตีที่แตกต่างจากสาขา1มาก ก็อยากให้ดูแล้วก็จะได้ศึกษาไว้เป็นแนวทางหลายๆแนวทางเนาะ ก็ไว้พบกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ